สวัสดีครับผมพบกับผมอาร์ม EcoCamp นะครับผมนี่คือรายการ Eco Review นะครับ อี พี นี้นะเราจะมารีวิวตัวนี้ครับตัวใหญ่ๆนี่เลยเจ้า Big Berm เนี่ยคือ Coleman Northstar สี่ เป็นนี่นะฮะ Instant Dark Room นะครับผม ตัวนี้ผมบอกไว้ก่อนนะตัวนี้คือเต็นท์ของลุงนะครับผมที่ลุงได้ซื้อมาใหม่นะอันนี้ เดี๋ยวผมจะลองมารีวิวดูนะฮะว่าสเปคคร่าวๆของเขาเป็นอย่างไรนะครับและเขาน่าใช้ไหมนะฮะ ของลุงตัวนี้ผม ได้สอบถามมาแล้วเบื้องต้นสั่งมาจาก Lazada นะครับผมตัวนี้ราคาที่ลุงผมได้มาอยู่ที่ราคา หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับ กับเจ้าตัวนี้นะ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท นอนได้สี่คนเป็นเต็นท์แบบ Instant ด้วยนะครับผมแล้วก็เป็นเทคโนโลยี Dark Room ด้วยนะครับตัวนี้เดี๋ยวผมจะอธิบายคร่าวๆนะครับผมว่าเจ้าตัวเต็นท์เนี่ยมันประกอบไปด้วยอะไรบ้างนะครับผมและก็ด้วยความที่เป็น Coleman นะฮะเขาจะให้อะไรมาควบคุมบ้าง เรามาเริ่มจากตัวเต็นท์กันเลยนะครับผมตัวเต็นท์ตัวนี้นะฮะเป็นปี สองพันยี่สิบ จาก Coleman Australian นะครับผมตัวนี้ใช้เป็นเทคโนโลยี Dark Room นะครับผมอันนี้จะช่วยลดแสงนะครับผมตัวนี้จะช่วยลดแสงได้ประมาณ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมตัวพื้นด้านในเขาจะเป็นแสงสีดำนะนะมืดๆเลยนะตัวนี้ อ่า ก็ ข้างในนะเขาบอกว่านะอยู่ข้างในนะอุณหภูมิจะเย็นกว่าตากแดดนะครับตัวนี้ น่าลองเหมือนกันนะตัวนี้น่าลองเหมือนกันอันนี้เดี๋ยวจะลองมาลองดูนะว่ามันจะเป็นอย่างไร นะครับผมขนาดความกว้างความยาวนะครับผมหลังจากที่กางมาแล้วนะจะอยู่ที่ขนาด สองร้อยสามสิบคูณสองร้อยสามสิบ นะครับผมสูงอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบ เซนนะครับผมตัวผมสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบนะครับยืนได้สบายๆนะสำหรับเต็นท์หลังนี้นะน้ำหนักของเขานะครับอยู่ที่ สิบหกจุดแปด กิโลนะครับผมเอานิ่งที่ยื่นออกมานะเอานิ่งก็คือเขาจะมีกันสาดชายยื่นออกมาด้วยนะครับผมจะอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า เมตรนะครับผม ตัวนี้เวลาเราแพ็กเก็บนะครับจะอยู่ที่ขนาดหนึ่งร้อยสิบห้า เซนคูณยี่สิบหก เซนแล้วก็สูง ยี่สิบหก นะครับถ้าจะนอนแบบสบายๆหลวมๆนะมันบอกสี่คนก็จริงนะแต่ผมแนะนำเป็นสามคนกำลังดีนะครับนอนกลิ้งไปกลิ้งมาได้เลยนะสามคนตัวนี้นะครับ ขนาดของผ้านะฮะเป็นผ้า เจ็ดสิบห้า ดี นะครับแล้วก็ผ้า หนึ่งร้อยแปดสิบห้า ดี นะครับเป็น Ripstop Polyester นะอันนี้คือตัวเนื้อเนื้อเต็นท์ของเขานะครับใช้ผ้าเบอร์นี้นะครับส่วนการกันน้ำนะครับกันน้ำได้อยู่ที่ สามพัน มิลลิเมตรนะครับของเจ้าเต็นท์ตัวนี้นะครับผมส่วน ground sheet นะตรงพื้นของเขาครับผมเขาจะใช้ผ้าขนาด สี่ร้อยยี่สิบ ดี นะครับผมเป็นเป็นผ้า อ่า poly oxford นะครับผมก็คือ พี วี ซี นั่นแหละนะฮะ เนื้อผ้าก็จะหนากว่าตัวเต็นท์เป็นธรรมดานะครับผมเพราะมันจะเป็นจุดที่เขาจะเสียดสีกับพื้นนั่นเองนะครับ ห้องผมมันแคบอ่ะเดี๋ยวผมไปกาง ข้างนอกบ้านดีกว่านะ อันนี้ผมขอต้องขออภัยไว้อย่างหนึ่งนะฮะก็คือว่าอยู่บ้านผมอาจจะรีวิวได้ไม่เต็มที่นะเพราะว่าพื้นบ้านของผมนะครับ ปูเป็นกระเบื้องนะครับเอ้ยเออปูเป็นกระเบื้องนะฮะโรงโรงจอดรถลานจอดรถก็ปูเป็นกระเบื้องนะครับอันนี้เดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูนะมันอาจจะไม่ตึงไม่สวยนะแต่ว่ารูปร่างคร่าวๆประมาณอย่างนี้นะครับ ไปไปกางกันดีกว่า เดี๋ยวเราออกมารีวิวข้างนอกดูนะฮะว่า อ่าพอดีข้างในอ่ะคือ ผมถ่ายอยู่ห้องคาราโอเกะนะมันก็เลยแบบว่า มีพื้นที่เล็กนิดเดียวนะฮะอันนี้ผมอยู่ด้านนอกบ้านนะครับก็อยู่ตรงที่โรงจอดรถนะฮะ เนี่ยโรงจอดรถมาร์ทของผมนะ เดี๋ยวเรามาลองดูกันดีกว่า ว่าข้างในมันมีอะไรบ้างนะฮะ อึ๊บ อันดับแรกนะฮะขอชื่นชมนะครับในส่วนของตัวซองเขานะ เนี่ย มันเปิดกว้างดีนะตัวนี้ไม่ธรรมดา อึ๊บ ขอดูหน่อย เขาจะประกอบด้วยสองส่วนนะก็คือ ผมผมขอออกมาก่อนนะมันหนักมาก ตัวนี้จะเป็นในส่วนของตัว flysheet นะครับ flysheet นี่ใหญ่มากนะเดี๋ยวผมไว้นี่ก่อนนะ หลักๆก็จะเป็นตัวนี้นะฮะนี่ ผ้าออกฟอร์ดนะครับ สี่ร้อยยี่สิบ จี นะ นี่ อันนี้จะเป็นตัว body เขานะ body เขาจะเป็น เรียกว่าไงอ่ะ มันจะเป็นเสาอยู่ในตัวเลยเขาจะเป็นโครงเสานะครับตัวนี้ ไปเรามากางกันดีกว่า อย่างแรกครับกางเสาออกมาก่อนนะฮะ กางเสาออกมาก่อน ปึ๊บ แล้วก็ยกครับ กางง่ายกางง่ายนะเอาจริงๆแล้วอ่ะ เงบ นี่ได้เป็นโครงแล้วคุณผู้ชม จากนั้นเราก็ยืดฮะ แล้วก็ล็อกนี่มันจะมีล็อกของมันอยู่นะครับ ล็อกให้ ตรงทุกด้านเลยมันก็จะแก๊บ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 ของเขาไปเรื่อยๆนะ แต่ว่ากางยากนะกางง่ายโคตรนะ instant กางง่ายโคตรนะผมบอกผมว่าเป็นประกันเลย ถ้าจะซื้อเต็นท์นะ ซื้อแบบ instant ดีกว่าครับกางง่ายจริงๆ โอเค นี่ตัว body ครับ ผมกางนะ จับเวลานะ แบบไม่ต้องปู ground sheet นะ ไม่ถึงนาทีนะ ถ้าแบบกลางๆ ตึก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 เนี่ยไม่ถึงนาทีนะ และขนาดความสูงเขานะครับ คือ หนึ่งร้อยเก้าสิบ เซนนะครับ ตัวผมเองนั้นสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เป๊ะนะ เดี๋ยวเรามาดูข้างในกันดีกว่า ประตูก็เปิดเป็นตัวดีอย่างเงี้ยฮะ แล้วเดี๋ยวนะ ดูนะ ถอดรองเท้าปุ๊บ นี่คือผมยืนแล้วนะ เป็นไง ความสูงเลยอีกเยอะเลยนะ เนี่ย นี่คือผมยืนสุดๆแล้วนะเนี่ย ตัวพื้นนี่นะ เขาจะเป็นผ้าไซส์พื้นขนาด สี่ร้อยยี่สิบ ดี นะครับ Poly Oxford นะครับ อ่า ชื่อเขาเต็มๆนะ ตัวนี้ Material แข็งแรงนะครับ สวยงามนะฮะ ไม่แปลกใจว่าทำไมลุงถึงชอบนะฮะ ตัวนี้เขาบอกว่าเขาเป็นเทคโนโลยี Dark Room นะ แต่ว่าให้ดูเนี่ยฮะ inner ของเขาก็จะเป็นโทนสีน้ำตาลนะ สบายตานะ สบายตา นี่หน้าต่างเล็กๆ ก็ไม่เล็กนะ ก็ใหญ่อยู่นะฮะ เนี่ย ก็ใหญ่อยู่นะ สามด้านนะครับ แล้วก็จะมีในส่วน เขาเรียกว่าช่องระบายอากาศนะ ช่องระบายอากาศที่ อ่า ดึงอากาศ ดึงอากาศเย็นเข้าจากทางพื้นนะครับผม สองด้านนะ เนี่ย ก็จะเป็นตัวนี้นะ หนึ่ง แล้วก็ฝั่งนี้นะ อีกหนึ่งนะครับ มันมีข้อดียังไงนะครับผม ว่าด้วยเรื่องหลักการ อ่า ว่าด้วยเรื่องหลักอากาศพลศาสตร์นะ ตัวนี้ผมไม่ได้เก่งอะไร แต่ว่าผมคิดว่าผมมีความรู้คร่าวๆอยู่นิดนึงนะครับ นี่นะครับ ก็คือว่าถ้าเรากางตัวนี้นะฮะ ก็คือจะเป็นช่องระบายลมใช่ไหม เวลาเราขึงตัว flysheet ดึงตึงๆนะครับผม หลักอากาศพลศาสตร์นะครับ คนเรามีความร้อนนะครับผม เรานอนอยู่นี่นะ ตึ๊บตึ๊บสองคน หลวมๆสองคนเก๋ๆนะ เรานอนปุ๊บ มันมีความร้อนครับ ความร้อน อ่า เวลาอากาศมันเป็นอากาศร้อนนะครับ มันจะวิ่งขึ้นสูงนะครับผม อากาศหนาว อากาศเย็นเขาจะวิ่ง อ่า เขาจะลง drop ลงต่ำนะครับ ก็คือมีไว้ทำไมนะฮะ มีไว้ทำไม อากาศร้อนในตัวเราวิ่งขึ้นสูงปุ๊บ มันจะดูดอากาศเย็นขึ้นไปฮะ ฟืบทำให้อากาศมัน flow นะฮะ แล้วก็ป้องกันเรื่อง condense ด้วยฮะ นี่หน้าต่างตัวนี้ก็ช่วยนะ ผมว่ามันเป็นเต็นท์อีกตัวหนึ่งนะฮะ ที่มีหน้าต่างเยอะใช้ได้ แล้วผมคิดว่าน่าจะอากาศ flow กันเลยทีเดียว ตัว อ่าเขาเรียกว่าไงอะตัวประตูเขานะ ก็นี่ฮะ เดี๋ยวผมให้ดู เห็นไหม เขาก็จะเป็น อ่า ผ้าทึบด้านหนึ่งแล้วก็ด้านหนึ่งเป็นมุ้งนะ ก็คือเราจะใช้เป็นมุ้งอย่างเดียวก็ได้นะตัวนี้ อ่า เดี๋ยวเรามาลองปู ground sheet กันดีกว่านะครับ เราปูเอฟอ่าแบบเต็ม steam ซิว่ามันจะเป็นยังไงครับ เรามาปูกาวเช็คกันดีกว่าฮะ เอาตรงนะ ก็ปูไม่เป็นนะ เราจะมาลองทำไปด้วยกันนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูผ้าด้านในนะครับ นี่ฮะ เขาจะเป็นผ้ามืดๆอย่างนี้นะมืดจริงๆนะ เดี๋ยวเราลองมาคุมกันดีกว่า เหมือนทางนี้จะ อะไรไม่ครบด้วยนะ มาลองดู กลางไงหนอ ไม่เคยกลางเลย ฝั่งนี้อยู่หน้า เนื่องจากว่าเต็นท์มันสูงไปนะครับผม เต็นท์มันสูงไปนะก็ เดี๋ยวผมให้น้องผมมาช่วยดีกว่านะ กางคนเดียวคงไม่พอจริงๆนะตัวนี้เพราะเต็นท์มันสูงหนึ่งร้อยเก้าสิบเซนนะครับ ไปเรา ดูไงวะ เกิดเหตุไม่คาดฝันขึ้นนะครับคุณผู้ชม <laughs> เต็นท์เรากางได้ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะ แต่ว่า ลุงของผมนะน่าจะลืมแพ็คเขาเรียกว่าไงลืมแพ็คอ่าในส่วนของตัว เสา terrace ด้านหน้านะเนี่ย ปกติมันจะเป็นเสา terrace ด้านหน้าฮะยืดประมาณนี้นะเออถือไว้งั้นแหละ <laughs> เป็นการรีวิวที่ทุลักทุเลมากนะเดี๋ยวนะผมเอาให้ดู นี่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 มันจะเป็นแบบนี้เว้ย มันจะเป็น terrace ยืดออกมาอย่างนี้ครับคุณผู้ชมโดยที่ว่าเสาของเขานะ เขาจะติดกับตรงนี้ แล้วก็ยาวมาตรงนี้นี่ มันจะเป็นเสาที่มันจะเป็นแบบตัวล็อกไว้อย่างดีนะครับ มันจะยืดประมาณนี้แหละ อ่ะเออดึงเออดึงตึง นี่ มันจะเป็นแบบนี้ครับ เราจะรีวิวแบบทุลักทุเลอย่างนี้ก่อนนะก็คือ the show must go on นะครับผม โอเค เดี๋ยวเรามาดูข้างในกันดีกว่านะว่า Dark Room ของเขาเนี่ยที่เลื่องลือกันนะฮะว่าข้างในเขาเนี่ยจะ อ่า drop อุณหภูมิลงได้ประมาณ เอ้ยเขาเรียกว่า drop แสงลงได้ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะเดี๋ยวผมจะลองดูดู ด้วยความที่ว่าอย่างที่ผมว่านะเสามันไม่มีนะครับเราจะเขาเรียกว่าลอดอุโมงค์เหมือนกับเราเข้าบ้านผีสิงแล้วกันนะไปลอดอุโมงค์กันนะครับ เสาเสาก็ลืมเอามาโอ้ อ่ะ ตอนนี้ผมได้มาอยู่ข้างในแล้วนะ อันนี้ผมจะเปิดไว้สักที่หนึ่งนะ ไว้ให้ดูฮะว่าห้องมันมืดขนาดไหนนะ อ่ะเดี๋ยวผมใช้บริการน้องอีกทีนึงนะ น้องเอิร์ธครับ ปิดหน้าต่างนี้ให้พี่หน่อย นี่ฝั่งนี้ ฝั่งนี้เดินมานี่ เออ ปิดดูสิ ได้อ่าเห็นผมไหมครับคุณผู้ชม อันนี้คือถ้าเราปิดหมดมันจะเป็นประมาณนี้นะ เดี๋ยวผมเปิดไฟแป๊บ เน่ อันนี้คือปิดหมดแต่ไม่สนิทนะ นี่ เห็นไหมด้านล่างก็จะเป็นล้อมๆแหลมๆนะ แต่ถ้าให้พูดก็คือ นอนนะฮะ บอกเลยว่าตื่นสายแน่นอนนะครับ ตัวนี้ และอย่างคือหนึ่งร้อยเก้าสิบเซนครับ ผมยืน นี่ผมเขย่ง ก็ยังไอ้นี่นะ ก็ยังไม่ถึงนะครับ การนอนนะ ตรงพื้นตัวเนี้ย ด้วยความที่ผ้าเขาหนานะ เป็นผ้า สี่ร้อยยี่สิบ นะครับ เอ่อ สามารถนำเขาเรียกว่าไงนะ ไอ้ที่นอนพับอะที่นอนพับอะเข้ามานอนได้นะครับ มานอน อ่า นอนได้สองคนนะ ตรงนี้เก๋ๆนะ นอนที่นอนพับหนึ่ง ตรงนี้อีกหนึ่งนะครับผม ตรงกลางก็จะเป็นเฟอร์นิเจอร์นะ อ่า ไม่ธรรมดา เอาอีกรอบนึงนะฮะ ก็ผมจะลองปิดไฟดูอีกทีนะ ว่า dark room dark room จริงหรือเปล่านะครับ นี่ อันนี้ผมถ่ายอยู่นะครับคุณผู้ชม ก็จะเห็นแสงแบบวบๆแวมๆแถวๆนี้นะ เพราะว่าผมไม่ได้ตึงสมอไม่ได้อะไรทั้งสิ้นนะครับผม เนื่องจากว่าเรากางกันอยู่ตรงพื้นปูนซีเมนต์นะครับผม บ้านผมนะฮะจะไม่มีพื้นดินเลยก็คือเขาจะเป็นปูนซีเมนต์กับกระเบื้องนะครับผม ตรงรองตรงโรงจอดรถนะครับ ผมว่ามืดพอแล้วล่ะไป เดี๋ยวผมออกไปดีกว่า นี่นะรูดซิปกันให้เห็นเห็นนะ อึ๊บ อ่ะ เป็นยังไงกันบ้างครับผม เทคโนโลยี dark room โอ้แสบตาเลยออกมาข้างนอก เนี่ย เหมือนเป็นอีกโลกหนึ่งเลยนะ นอนหลับสบายมากนะ แต่ว่าวันนี้อาจจะแบบไม่สมประกอบนิดนึงนะ เพราะว่าอุปกรณ์ไม่ครบนะครับ เสาไม่มีนะฮะ ก็ ระหว่างที่ขอไปลุงผมน่าจะลืมแพ็คเสามาให้ด้วย <laughs> นะครับ อันนี้ต้องขออภัยกับคุณผู้ชมกันด้วยนะครับ นี่ แต่ภายอ่า ภายนอกประมาณนี้นะฮะ ข้างในก็โอเคนะครับผม สมกับที่เป็น Coleman ครับ งานเนี้ยบนะฮะ เดี๋ยวผมจะให้ดูเนื้อผ้าเขานะ ผ้าที่ผมว่าเป็นผ้า ripstop มันเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูตัวผ้านะครับ ผ้า flysheet นะครับ แล้วก็ตัว body ของเขาจะเป็น ripstop ทั้งหมดเลยนะ ripstop เป็นยังไงนะฮะ นี่ฮะ เห็นไหม เขาจะเป็นผ้าเนื้อตารางนะครับผมก็คือเอาถ้าพูดภาษาชาวบ้านก็คือว่าเขาจะเป็นผ้าแบบตารางขัดกันกันมันลุ่ยขึ้นไปอ่ะก็คือว่า เวลามีรอยฉีกตรงนี้ปุ๊บ ตารางที่มันขวางไว้อย่างเงี้ยมันจะกั้นไม่ให้ฉีกต่อไม่ให้มันรูดต่อนะครับผม ซึ่งเป็นเนื้อผ้าที่ดีนะครับตัวนี้ การรูดกันฉีกได้ ดีเลยครับ แล้วนี่ฮะอย่างที่ผมว่า นี่เห็นไหม เทคโนโลยี dark room นะครับผมเป็นห้องมืดนะครับ ดีมากนะดีมาก ส่วนตัวพื้นนะ ส่วนตัวพื้นนะครับ นี่ฮะ เป็นโพลีออกฟอร์ดนะครับขนาด สี่ร้อยยี่สิบ ดี นะครับผมหนามากนะ เนี่ย หนามาก มืดเลยแล้วก็ เต็นท์ตัวนี้นะครับผมกันน้ำได้ถึง สามพัน มิลลิเมตรนะครับ ไม่ธรรมดานะฮะ การเก็บถามว่าง่ายไหมง่ายครับไม่ต้องมีเสาให้มันยุ่งยากนะฮะ อย่างที่ผมว่านะครับตัวนี้ก็คือเขาจะเป็น Coleman northstar Instant นะครับผม Dark Room นะฮะ เป็น Coleman northstar สี่ Instant Dark Room นะครับ นี่ ด้านหน้าเขาจะมีนี่นะฮะ ถ้าได้ยืด terrace สวยๆนะนี่ด้านหน้าเขาหล่อๆเลย นี่ฮะ ด้านหน้าหล่อๆนะ Coleman Instant Dark Room นี่เป็นไง ถือว่าแจ่มครับถือว่าแจ่มเป็น Gold Series ตัวหนึ่งที่ผมชอบเลยนะแล้วผมก็เล็งไปด้วยก่อนที่ผมจะติดเต็นท์หลังคานะครับ นี่ฮะเป็นไง วันนี้อุปกรณ์ไม่ครบครับอันนี้ผมต้องกราบขอประทานอภัยกับคุณผู้ชมด้วยนะครับผมเป็นการรีวิวที่ไม่ครบเอาซะเลยนะฮะ ก็ไม่เป็นไรนะเดี๋ยวยังไงยังไงก็เต็นท์นี้ก็ได้เห็นอยู่แล้วนะครับทุก อี พี เดี๋ยวตอนที่ว่าไปแคมปิ้ง อี พี หน้านะครับ เดี๋ยวจะลองทดลองกันดีกว่า ผมนอนเต็นท์ Coleman ลุงนอนเต็นท์หลังคาแล้วก็มาแชร์ประสบการณ์กันนะครับว่า เราสองคนที่ว่านอน นอนแตกต่าง feel ไปเนี่ย feel มันเป็นยังไงเต็นท์ของกันและกันมันเป็นยังไงนะครับผม ยังไงก็อ่าเป็นเต็นท์ลุงกับหลานอยู่แล้วนะสบายๆนะครับผม ก็ถ้าหากชอบใจนะครับก็อย่าลืมกด like กด share กด Subscribe ให้กับช่อง EcoCamp ด้วยนะครับผม อี พี นี้ก็ อาจจะขรุขระนิดหน่อยนะครับผมขรุขระนิดหน่อยนะ ยังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ไว้เจอกัน อี พี หน้าครับผมสำหรับ อี พี นี้สวัสดีครับ